คนเมืองคนเหนือบ่ควรพลาดเน่อเจ้า วันศุกร์ตี้ 6 มิถุนา 2568 อย่าลืมมาปะกั๋นตี้ศูนย์ประชุมและบริการฝึกอบรมนานาชาติ มหาวิทยาลัยแม่โจ้ จังหวัดเจียงใหม่
จวนหมู่มากั๋นนักๆ เน่อ อย่าไปผิดตี้กั๋นเน่อเจ้า
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็มีเด้ วันศุกร์ตี้ 13 มิถุนายน 2568 อยู่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด อย่าลืมมาเจอกั๋นเด้อพ่อแม่พี่น้อง
ภาคกลาง ภาคตะวันออกไม่ต้องน้อยใจไป เราก็มีเหมือนกัน วันศุกร์ที่ 20 มิถุนายน 2568 ที่โรงเรียนกรรณสูตศึกษาลัย จังหวัดสุพรรณบุรี อย่าลืมมาเจอกันนะจ๊ะ
มา ภาคใต้บ้านเรา วันศุกร์ที่ 27 มิถุนายน 2568 ณ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตสุราษฎร์ธานี จังหวัดสุราษฎร์ธานี พี่บ่าวน้องสาวอย่าลืมมาพบกันนะคะ
กรุงเทพมหานครและปริมณฑล วันศุกร์ที่ 10 กรกฎาคม 2568 ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร กรุงเทพมหานคร แล้วมาเจอกันนะคะ
มาเจอกันเยอะๆ นะคะ